สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมการประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่อง ณ งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือตัวแทนของอำเภอปรางค์กู่ครับ
ล่องเรือมาหารัก สักคน ใจรัก เจ็บยาก แล้ว ใส่ หายิง นั่งนา ที่สมสารหารักบ้านไทย มีสาว ให้ ทารักบ้าง ไม่สวยไม่ สัก เชิญมา ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำผู้ เสือยังผู้ ตา ดาวคู่ฟ้า พา ผู้เอาเพียง ที่ นอน เดียว ไรผู้ เกี่ยว หนุ่มชาวเรืออยู่เหนือกลางโลก คนรัก เราน้อย จากท่า สาวไม่ วาสนา พี่น้องลอยไป ตามเรือ เสียงหน่อย เชียร์เชียร์ ชอบดอกไม้ได้ที่ยังบ้างนะ ชาวเรือเที่ยวเรือ พี่น้องปรางกูครับปรางกู
ใช่เลย
ขอบคุณครับ
ครับเจ้าหน้าที่รับใหม่เลยครับรับใหม่เลยทางนักร้อง หางเครื่องครับรับช่อดอกไม้ครับ ทางท่านนายอำเภอวิทยาชัยเดชกับจอมครับนายอำเภอปรางกูนะครับแล้วก็พี่น้องทางปรางกูครับให้กำลังใจ นะครับ ชื่นชมจริงๆครับวันนี้ทั้งนักร้องและก็หางเครื่องเราครับทุกท่านทุ่มเทตั้งใจครับ ขอบพระคุณทั้งท้องที่ทั้งท้องถิ่นเรา ครับมอบช่อดอกไม้ถ่ายภาพสวยๆร่วมกันครับ ได้ภาพสวยๆนะครับ ครับรับช่อดอกไม้เสร็จแล้วก็ยืนขึ้นนะครับนักร้องแล้วก็หางเครื่องเราให้รับก่อนนะครับรับก่อน ท่านนายอำเภอตรงกลางครับท่านนายอำเภอเห็นชัดเจนเลย ในภาพท่านนายอำเภอนี่คือความพร้อมเพรียงพร้อมใจ ของพวกเรานะครับ ทั้งท้องถิ่นทั้งท้องที่ครับยอดเยี่ยมครับทุกอำเภอ กดไลค์เลยครับกดไลค์เลย ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ